สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะวันนี้โรสก็จะมาเมาส์โมเมนต์ เอิร์ท มิก นะคะ โมเมนต์จากในรายการ อี เอ็ม เอส Earth Mix Space อี พี สาม นั่นเอง มาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถหาดูได้ทาง channel ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยค่ะ แล้วก็สำหรับ อี พี นี้ถึงคราวที่พี่เอิร์ธจะต้องมาตามใจน้องมิกบ้างนะคะ ก็หลังจากที่สลับตามใจกันมาสอง week แล้วเนาะ week แรกพี่เอิร์ธตามใจน้องก็ลองชิมปลาร้า week สองน้องมิกตามใจพี่เอิร์ธก็ฝึกออกกำลังกายไป มา week นี้พี่เอิร์ธตามใจน้องนะคะ น้องมิกเนี่ยเขาก็อยากจะให้พี่เอิร์ธอะ ฝึกความใจเย็นมากขึ้นโดยการต่อโดมิโนนั่นเองอะเท่าที่ดูใน teaser ไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่เย็น ใครกันแน่ที่ร้อน เพราะเท่าที่เห็นคือร้อนคู่ ร้อนดั่งเพลิง ร้อนดั่งไฟทั้งคู่เลย พี่เอิร์ธคือพอต่อไม่ได้นะ ก็ไปแกล้งล้มโดมิโนของน้องมิก น้องมิกเขาก็แบบปาโดมิโนใส่เลยค่ะ หัวร้อนทั้งคู่เลยนะ ก่อนหน้านี้วันที่ หก ตุลานะคะ ตอนประมาณเที่ยงคืน ก็ขึ้นมาใหม่แล้วแหละ วันที่ เจ็ด ตุลาคม พี่เอิร์ธเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปใน space นะคะ ที่แฟนคลับเขาตั้งขึ้นมากับ hashtag proud of earth mix อ่ะ space อันนั้นนั่นแหละ แฟนคลับก็ได้ให้พี่เอิร์ธลอง spoil อี เอ็ม เอส อี พี สาม หน่อย อยากรู้ว่าแบบเกี่ยวกับอะไร พี่เอิร์ธเขาก็ spoil เอาไว้ว่าหัวร้อน หัวร้อนจริงๆ ดูใน teaser คือหัวร้อนจริงๆ ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะเป็นเกี่ยวกับความใจเย็นใจร้อนนะ ตอนนั้นอะโรสดูเราก็คิดว่าเออก็เห็นหัวร้อนกันทุก อี พี มีแกล้งกันทุก อี พี ก็เลยคิดว่าเออพี่เอิร์ธพูดกว้างๆหรือเปล่าเลยจริงๆคือโอ้ spoil จริงๆ กลับมาที่รายการนะคะ เปิดตัวมาเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่เอิร์ธเนี่ยกำลังขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เบาะสีแดงนะคะ ไปรับน้องมิกอยู่ อ่ะ เท่าที่ดูจากชุดที่พี่เอิร์ธใส่นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบ กันยายน ก็คือหลังจาก Safe House จบแล้วนั่นเอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยทางโรงพยาบาลเขาได้ลงรูปว่าพี่เอิร์ธน้องมิกเนี่ยมารับลูกๆด้วยกันที่โรงพยาบาลนะคะ ก็จะเห็นนะว่าเขาใส่ชุดสีชมพูเหมือนกันเลย ช่วงนั้นคนก็แซวกันใหญ่เลยว่าแบบชุดคู่หรอหรือยังไง ทำไมต้องแบบเหมือนกันขนาดนี้ ที่แท้แล้วเป็นชุดธีมของรายการ อี เอ็ม เอส อี พี สาม นี่เองนะคะ ก็จริงๆแล้วรูปที่ถ่ายเนี่ยถ่ายวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ แต่ว่าโรงพยาบาลเขามาลงทีหลัง ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ เท่าที่ดูจากในไลฟ์ที่พี่ออฟจุมพลเขามาไลฟ์ทาง ไอ จี นะคะ แล้วก็มีพี่เต พี่น้องกัน แล้วก็พี่เอิร์ธร่วมอยู่ด้วยนะคะ พี่เตเนี่ยเขาได้ถามพี่เอิร์ธนะว่าหลังจากที่จบ Safe House แล้วเนี่ย ได้ไปปาร์ตี้ต่อที่บ้านพี่เอิร์ธใช่ไหม พี่เอิร์ธก็บอกว่าใช่ มีนีโอ มีภูวิน แล้วก็มีน้องมิกไปด้วยนะคะ แต่น้องมิกคือไปเหมือนไม่ได้ไป เพราะว่าแบบเขามีงานเช้า แล้วก็แบบต้องขึ้นไปนอนเร็วก่อนอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ได้ไปบ้านคุณผู้ชายเลยอะ
พอ
อะไรนะฮะเออยังยังไม่เคยได้มาเลยเดี๋ยว
อ๋อคุณผู้ชาย
เออไปปาร์ตี้กันไหม
ไว้โอกาสหน้ามา
ไอ้กันได้ไปปะ
แต่เพราะเพราะเขาจะนัดที่วันนั้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่ safe house เสร็จอะเขานัดไปปาร์ตี้ที่ที่บ้านคุณผู้ชายกันอะใช่ปะ
อ๋อใช่มีนีโอมีภูวินแล้วก็มีมิกซ์ครับ
ภูวินด้วยเหรอ
ที่มา ใช่แต่คือมิกคือแบบเหมือนมาเหมือนมาก็เหมือนไม่ได้มาเพราะว่าเขาขึ้นไปนอนก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เหมือนแบบว่าวันต่อไปเขามีงานเช้าอะไรเงี้ยก็เลยนั่งคุยกับภูวินแล้วก็นีโออยู่
พูดถึงเรื่องนอนก็ต้องไปนอนที่ห้องนอนเนาะจำได้ว่าห้องนอนพี่เอิร์ธเขามีสองห้องก็คือห้อง master แล้วก็ห้องนอนแขก นีโอภูวินมาน่าจะดึกมากๆแล้วคิดว่าน่าจะค้างที่บ้านพี่เอิร์ธนั่นแหละก็จะนอนห้องไหนนะน่าจะห้องนอนแขกหรือเปล่าน้องมิกก็คงไม่แคล้วนอนห้อง master กับพี่เอิร์ธแล้วแหละเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรพูดเฉยๆพูดเฉยๆอ่ะและเช้าวันต่อมาที่พี่เอิร์ธบอกว่าน้องมีงานเช้าก็คือวันที่ยี่สิบกันยานั่นแหละเป็นวันที่ใส่ชุดสีชมพูเหมือนกันตอนนั้นเขาก็แซวกันอยู่ว่าแบบเออใส่ชุดคู่หรือยังไงตอนเช้าน้องมิกเขาก็มีเป็นงานรับรางวัลเยาวชนดีเด่นนะคะคิดว่าพี่บอยอ่ะพี่บอยต้วนอ่ะเขาน่าจะขับรถมารับน้องมิกอะไปทำงานนั่นแหละและหลังจากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ในช่วงเปิดมาของรายการ อี เอ็ม เอส อี พี สามเนี่ยแหละก็คือพี่เอิร์ธไปขับรถไปรับน้องมิกเพื่อที่จะไปรับลูกๆจากโรงพยาบาลอีกที ลูกๆก็จะมีน้องแมวสามตัวก็คือมีเอดินสมพรแล้วก็ไบรตันนั่นเองหลังจากที่แบบแยกกันมาแบบเจ็ดวันเลยเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยต้องไปใช้ชีวิตไปนอนที่เซฟเฮาส์ถึงเจ็ดวันนะคะวันนี้ออกมาแล้วก็ไปรับลูกๆกันนะคะระหว่างนั้นเขาก็พูดคุยกันใน รถด้วยแหละว่าแบบว่าเออติดน้องแมวมากพี่เออก็จะติดกลิ่นน้องแมวน้องมิกก็คือติดเหมือนกันถึงขั้นเอาขนสมพรอ่ะไปที่บ้านเซฟเฮาส์ด้วยนะเราเห็นมีช็อตที่น้องแบบว่าเอาขึ้นมาดมอ่ะคือเอามาดมจริงๆแบบติดกลิ่นน้องแมวมากจริงๆก็เลยแบบคุยกันแบบว่าโอ้โห ถ้าต้องจากไปนานๆเนี่ยคงคิดถึงน่าดูทีนี้เขาก็เลยถามว่าอืมถ้าเกิดว่ามีถ่ายละครเงี้ยหลายๆวันจะทำยังไงแล้วทั้งสองคนก็พูดขึ้นมาเลยเออใช่กำลังคิดอยู่เนี่ยแล้วน้องปิ๊กก็บอกเอออย่าพูดขึ้นมาสิเครียดนะอะไรอย่างนี้แบบน้องปิ๊กบอกว่าอยากจะขอเอาแมวไปที่กองถ่ายด้วยเหมือนกัน
แต่คิดถึงจริงๆแบบว่าแบบมันคิดถึงมากๆอ่ะผมไม่เคยห่างกับลูกผมนานขนาดนี้มาก่อนเลย
สำหรับมิก เหมือนกัน
แล้วถ้าสมมติว่าต้องไปถ่ายละครแบบเป็น
อืมก็นี่ไง
อย่าพูดได้ไหมกำลังเครียดอยู่อย่าพูดได้ไหม
นี่ไงเออ กำลังแบบว่า เอายังไงดีวะ
จริงอ่ะอยากจะแบบว่าผมขอเอาลูกไปด้วยได้ไหมครับอะไรเงี้ย
คือ คือก่อนหน้าเนี้ยวันที่สเปซอะทุกคนสเปซอันนั้นคือดึกมากแล้วพี่เอิร์ธก็แบบเหมือนกับว่าบอกว่าต้องตื่นอีกทีตีสองแล้วก็จริงเพราะพี่เอิร์ธเขาลง ไอ จี Story ตอนประมาณตีสามว่ากำลังมาร์กหน้าอยู่นะคะแบบประมาณว่าน่าจะตื่นแล้วหลังจากที่สเปซอันนั้นจบไป ก็เลยบอกว่าโอ้โหพี่เอิร์ธมีงานอะไรอะตอนตีสองอะคือแบบ มันมันแบบว่ามันแบบโหดมากเลยนะมีงานอะไรหรือเปล่าเอาเมื่อวานน่ะพี่เอิร์ธอะเขาก็ได้ลงเป็นเหมือนกับประมาณว่าอ่า ไอ จี Story นะคะเป็นรูปเหมือนกับว่าถ่ายเป็นห้อง เป็นห้องห้องหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่บ้านพี่เอิร์ธโรสดูแล้วก็แบบไม่เข้าใจว่าคืออะไรเหมือนมีแสงไฟแล้วก็จะเห็นเฟอร์นิเจอร์ในห้องซึ่งไม่ค่อยชัดเลยแต่ก็มีคนเขาไปแบบเหมือนกับปรับแสงให้แบบสว่างขึ้นเขาก็เลยแบบว่าดูแล้วน่าจะเป็นโรงแรมอะไรสักอย่างหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยพี่เอิร์ธคือไม่ได้นอนที่บ้านน่าจะนอนที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนแบบสังเกตว่าแบบเหมือนไม่ได้นอนคนเดียวนะนอนกับใครด้วยหรือเปล่าก็มีคนไปเห็นอีกว่าเออของที่วางอยู่ตรงเคาน์เตอร์ข้างหน้าเนี่ยเป็นกระเป๋าของพี่เอิร์ธน้องมิกหรือเปล่าที่เป็นกระเป๋าสีขาวสีดำคู่กันอะไรประมาณนั้นเขาก็เขาก็คิดกันไปนะก็เลยแบบคิดว่าแบบเขาน่าจะมีถ่ายซีรีส์ด้วยกันหรือเปล่าแล้วดูจากปฏิกิริยาของทั้งสองคนจากในรายการก็คือไม่น่าจะแค่ของพี่เอิร์ธแล้วแหละตอนแรกพี่เอิร์ธลง ไอ จี Story เราอาจจะคิดว่าพี่เอิร์ธคือแบบโหมถ่ายซีรีส์อะไรให้จบหรือเปล่าแต่พอแบบมาอย่างนี้แล้วดูแบบ ดูแบบเหมือนทั้งคู่อ่ะเหมือนทั้งคู่ต้องจากน้องแมวไปทั้งคู่อ่ะก็เลยทำให้คิดว่าแบบเอ๊ะหรือไปถ่ายซีรีส์คู่กันจริงๆเขาก็คิดกันนะว่าหรือจะเป็นเอ่อนิทานพันดาวตอน special อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ปัจจุบันนี้พี่เอิร์ธเขาก็ยังลงรูปดอกไม้อยู่เลย <laughs> แบบเหมือนไม่ใช่เหมือนไม่ได้ในเมืองอ่ะแบบดูจากดอกไม้แล้วอ่ะดอกดาวกระจายบ้างดอกแพงพวยบ้างแบบเหมือนแบบอยู่ต่างจังหวัดแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะคะก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็นอกจากนี้เหมือนจะเป็นแบบพี่บอยต้วนเขาก็ลง ไอ จี Story เหมือนกันว่าแบบว่าอะไรตีสองถึงสามทุ่มอะไรประมาณนั้นน่ะก็คือแบบโหมกันหนักมากๆจริงๆก็เลยว่าแบบอาจจะมาถ่ายซีรีส์จริงๆก็ได้นะคะคิดคิดว่าอย่างนั้น ซีรีส์คู่แหละอะความมั่นใจคือตอนนี้เยอะขึ้นแล้วนะหลังจากที่เขาก็เดาๆกันไปต่างๆนานาว่าจะมีซีรีส์คู่หรือเปล่าหลังจากที่เอิร์ธมิกมาแบบ oops นะคะว่ามีซีรีส์หรือเปล่าแต่อันนี้ก็แบบ ค่อนข้างชัวร์แล้วแหละตอนนี้แค่คิดว่าถ่ายอะไรนะ ถ้าถ่าย ซีรีส์ใหม่คิดว่าน่าจะไม่ได้เร็วขนาดนี้หรือเปล่าถ้าถ่ายซีรีส์ใหม่แบบ เขาก็ต้องแบบหาโลคงละครหา location เลยอาจจะใช้เวลามากกว่านี้เพราะฉะนั้นนิทานพันดาว special ตอนพิเศษเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเป็นไปได้อืมคิดคิดคิดว่าอย่างนั้นนะคะใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้หลังจากนั้นพอเขาขับรถมาถึงที่โรงพยาบาลกันแล้วนะคะเขาก็มาช้อปปิ้งด้วยกันก่อนคือ moment ช้อปปิ้งอะ น่ารักอบอุ่นมากอารมณ์แบบมาช่วยกันซื้อของเข้าบ้านให้ลูกๆซื้อของให้ลูกๆประมาณนั้นน่ะแล้วคือเขาก็น่าจะซื้อกันไปหลายชิ้นอยู่เหมือนกันแล้วก็มาถึงที่ บ้านแมวอ่ะที่เป็นอารมณ์เหมือนเต็นท์สีเขียวอ่ะน่ารักมากเลยนะทั้งพี่เอิร์ธน้องมิกเท่าที่ดูแล้วก็น่าจะชอบทั้งคู่เลยนะคะเขาก็เลยคุยกันว่าแบบจะหารกันซื้อแล้วกันเออหารกันซื้อเข้าใจได้เพราะว่าต่างคนต่างก็ต้องมีน้องแมวทั้งคู่นั่นแหละแต่ว่าบอกจะซื้อให้บิ๊กเบนกับไบรตันอ่ะถ้าพูดในคลิปเขาบอกว่าจะซื้อให้เอนโซนะคะเอนโซก็คือบิ๊กเบนนั่นแหละตอนนั้นพี่เอิร์ธเขายังไม่ได้ไปรับน้องอ่าบิ๊กเบนมานะก็ยังใช้ชื่อที่ทางฟาร์มแมวเขาตั้งเอาไว้ให้พอรับมาเนี่ยพี่เอิร์ธเขาก็ตั้งชื่อให้ใหม่นะคะว่าบิ๊กเบนก็บิ๊กเบนและไบรตันเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยก็เป็นแมวของพี่เอิร์ธทั้งคู่เลยแต่ที่งงคือทำไมต้องช่วยกันหารในเมื่อแบบเป็นแมวของพี่เอิร์ธ อ่ะ ลูกๆแหละลูกด้วยกันนั่นแหละเนาะช่วยกันเลี้ยงกันไปให้เป็นแมวที่มีคุณภาพ <laughs> อย่างที่น้องมิกพูดเอาไว้ท้ายคลิป <laughs> เป็นแมวที่เติบเติบโตไปเป็นแมวที่มีคุณภาพนะคะอ่าณตอนนี้ก็คือครอบครัวนี้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะมีลูกๆทั้งเป็นลูกแมวทั้งสามตัวของพี่เอิร์ธแล้วก็สองตัวของน้องมิกก็คือน้องมิกเขาจะมีน้องแมวใหม่อีกตัวหนึ่งชื่อว่าน้องสมหมายนะคะน้องสมหมายจะมาปลายเดือนตุลานี้แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นมีลูกๆที่เป็นคนด้วยก็คือนีโอกับภูวินพี่เอิร์ธน้องมิกเขาก็พูดอยู่เหมือนกันว่าเออเป็นน้องรักเป็นลูกๆแบบอารมณ์แบบเป็นลูกๆ ครอบครัวนี้คือใหญ่มากใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไปปาร์ตี้สังสรรค์กันที่บ้านบางนาก็ยังถือว่าเป็นครอบครัวบางนาเนาะยังเป็นครอบครัวบางนาบ้านสุขสันต์อยู่พอรับน้องแมวกลับมาที่บ้านแล้วใช่ไหมคะเขาก็แบบเริ่มกิจกรรมกันนั่นแหละว่าแบบให้แบบมาต่อโดมิโนเงี้ยจะได้แบบว่าฝึกความใจเย็นให้กับพี่เอิร์ธ ก็เท่าที่ดูก็คือตอนแรกอะก็ดูเหมือนกับใจร้อนทั้งคู่แต่พอไปไปมามาสุดท้ายคือน้องมิกพอเขาเริ่มโฟกัสมากขึ้นน่ะเขาก็ทำได้นะแต่พี่เอิร์ธคือ แต่พี่เอิร์ธคือ ทำไม่ได้สักทีทำไม่ได้สักทีเท่าที่เห็นมันไม่ได้ใช่แค่ว่าใจร้อนอย่างเดียวมันต้องมีสติมีสมาธิด้วยอะต้องคือคือต้องโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็ต้องระวังไม่ให้แบบมือไปโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เอิร์ธเท่าที่ดูเหมือนน่าจะไม่ได้แบบว่าโฟกัสเท่าที่ควรน่ะก็เลยต่อไม่ได้สักทีแล้วมีคนเอาไปแซวอยู่ในทวิตเตอร์นะว่าประมาณว่าแบบว่าเป็นที่มาของคำว่าทำใจไม่ได้สักทีเพราะว่าพี่เอิร์ธเขาแบบจะต่อให้เป็นรูปหัวใจแต่พอต่อแล้วก็แบบล้มล้มล้มคือไม่ได้สักที
อะไรอย่างเงี้ยต่อได้ปะต่อได้
อ่ะแต่สุดท้ายก็คือน้องมีก็ต่อเสร็จก่อนน้องมีต่อเป็น อี เอ็ม เอส นะคะต่อเป็นแบบคำว่า อี เอ็ม เอส แล้วพี่เอิร์ธก็ต่อเป็นหัวใจแต่พี่เอิร์ธต่อไม่ได้น้องมิกต่อเสร็จก่อนก็เลยมาช่วยกันอ่ะสุดท้ายก็พอน้องมิกมาช่วยเนี่ยพี่เอิร์ธกับน้องมิกเขาก็ต่อรูปหัวใจจนได้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปคู่กันไปอะไรอย่างนี้ทีนี้น้องปิ๊กก็พูดบ่อยๆเหมือนกันแล้วพี่เอิร์ธเขาก็พูดเองด้วยว่าตัวเองเป็นคนใจร้อนนะคะก็อยากรู้ว่าน้องมิกเนี่ยใจร้อนบ้างหรือเปล่า พี่เอิร์ธก็บอกว่าเออน้องมิกก็แบบใจใจร้อนนะใจร้อนในเรื่องแบบน้องมิกบอกว่าตัวเองบอกในเรื่องการทำงานแต่พี่เอิร์ธบอกว่าไม่น้องมิกใจร้อนในเรื่องของการซื้อของแล้วน้องมิกก็แบบอืมใช่หรออะไรอย่างนี้ซึ่ง พี่เอิร์ธเขาก็บอกว่าใช่น้องมิกใจร้อนเรื่องซื้อของแต่น้องมิกเขาก็บอกว่าเรื่องเดียวหรือเปล่ามีอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องซื้อแมวอย่างเงี้ยเรื่องการซื้อแมวซึ่งพี่เอิร์ธบอกว่าน้องฟุ่มเฟือยในการซื้อของ ในการซื้อแมวแต่เท่าที่เห็นคือน้องมิกอะซื้อน้องแมวแค่สองตัวเองนะก็คือมีสมพรแล้วก็สมหมายใช่ไหม แต่พี่เอิร์ธมีน้องแมวสามตัวเลยนะก็คือมีเอดรินเอดริน <laughs> ก็คือมีเอดินไบตรันแล้วก็บิ๊กเบนมีสามตัวก็เลยงงว่าทำไมพี่เอิร์ธถึงบอกว่าน้องมิกอะซื้อฟุ่มเฟือยในเรื่องของการซื้อแมว หรือว่าแบบพันธุ์ของสมพรมันแพงกว่าหรือเปล่าอันนี้โรสไม่รู้โรสเคยถามถามเพื่อนอยู่เหมือนกันเพื่อนเขาบอกว่าก็น่าจะประมาณเจ็ดหมื่นกว่าๆเลยมั้งพันธุ์ของสมพรน่ะอันนี้โรสก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ระหว่าง British Shorthair กับ Scottish Fold อันไหนแพงกว่ากันนะคะแต่ถ้าดูจำนวนแมวคือพี่เอิร์ธเยอะกว่าหรือว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าที่แมวพี่เอิร์ธเยอะๆก็คือน้องมิกอยากได้หรือเปล่าแต่น้องมิกเขาอาจจะแบบ อาจจะยังเลี้ยงแมวเยอะขนาดนั้นไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้น้องเขาแบบเหมือนอยู่เป็นคอนโดเนาะบ้านก็ยังแบบว่า ตกแต่งไม่เสร็จอะไรอย่างนี้ก็คือให้พี่เอิร์ธซื้อไปก่อนแล้วก็เลี้ยงไว้ที่บ้านพี่เอิร์ธอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่เขาก็บอกว่าเป็นแมวพี่เอิร์ธอันนี้โรสก็ไม่รู้เหมือนกันก็อาจจะว่าน้องอยากได้พี่ก็เลยซื้อหรือเปล่าซื้อเป็นของพี่เองแล้วก็แบบว่าเออถ้าอยากมาเล่นกับแมวก็มาบ้านพี่นะอะไรประมาณนี้หรือเปล่า คิดว่านะคิดว่าอย่างนั้นอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยไม่ค่อยเข้าใจได้บอกว่าฟุ่มเฟือยในเรื่องของการซื้อแมวนะคะอ่ะ น้องมิกก็บอกว่าพี่เอิร์ธเนี่ยเขาก็ใจร้อนแหละเรื่องที่เขาใจร้อนถ้าให้นึกเออก็นึกไม่ออกพี่เอิร์ธเขาก็พูดขึ้นมาว่าแบบเออเรื่องขับรถหรือเปล่าน้องมิกบอกว่าเออเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบน้องมิกเขาเป็นห่วงที่สุดนะในเรื่องของการใจร้อนของพี่เอิร์ธเวลาแบบว่าเออรีบไปทำงานเนี่ยเข้าใจแต่ว่าขับรถเร็วเนี่ยมันก็ไม่ดีมันก็แบบ ทำให้แบบเกิดอันตรายได้น้องมิกเขาก็เป็นห่วงในแง่นั้นและเท่าที่เห็นน่ะ <laughs> พี่เอิร์ธเขาชอบแปลไทยเป็นไทย <laughs> คือพอน้องมิกพูดมาแล้วพี่เอิร์ธเขาก็จะชอบแก้เป็นอีกคำหนึ่งอย่างเช่นน้องมิกบอกว่าอยากให้ใจเย็นลงบ้างอยากให้ใจเย็นลงบ้างซึ่งโรสฟังคำเนี้ยประโยคเนี้ยโรสฟังเข้าใจนะแต่พี่เอิร์ธก็บอกว่าคืออะไรใจเย็นลงบ้างใจเย็นลงหน่อยหรือเปล่าอย่างนี้ก็คือแก้ไทยเป็นไทย
ใจเย็นลงบ้างอะไรเงี้ยคุณ
บ้างหมายความว่าไง
จริงๆก็อยากให้คุณแบบว่า
ใจเย็นลงหน่อย
ใจใจใจลงหน่อย
อ่า
ก่อนหน้านี้ในไลฟ์ของเรเดลอะพี่เอิร์ธเขาก็แก้ไทยเป็นไทยให้น้องมิกเหมือนกันก็คือน้องมิกพูดว่าอยากจะเอารูปไปวางไว้ที่ห้องทานข้าวอะไรเงี้ยแล้วพี่เอิร์ธก็บอกว่าห้องกินข้าว
จริงๆอ่ะคิดไว้แล้ว
ตรงไหนครับ
อืม
ผมอยากเอาไว้ในห้องห้องทานข้าวอะไรเงี้ย
ห้องห้องกินข้าว
อ๋อเพราะ
เออ <laughs> คุณจะแก้ไทยให้เป็นไทยทำไมเนี่ย <laughs> อ๋อ
เขาช่วยส่งเสริมส่งเสริมส่ง
อ่า
คือแปลไทยเป็นไทยไม่รู้แปลทำไมอันนี้ก็ไม่เข้าใจอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นใน อี เอ็ม เอส Earth Mix Space อี พี สาม นะคะก็ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นอย่างหนึ่งว่าเขาอาจจะมีซีรีส์คู่ด้วยกันนะคะ ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องอะไร หรือว่าจะเป็น ตอนพิเศษของนิทานพันดาวหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมผลงานของทั้งคู่นะคะ ก็สนับสนุนทั้งคู่นะคะ เพราะว่าน้องมิกเขาก็บอกว่าเออเขามีภาระที่ต้องเลี้ยงดูนะ พี่เอิร์ธกับน้องมิกก็คือต้องรับผิดชอบชีวิตของลูกๆ อยากจะให้เติบโตไปเป็นน้องแมวที่ดี <laughs> ก็ฉะนั้นก็ช่วยกัน support เอิร์ทมิกกันต่อไปนะคะ วันนี้ก็เป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไป หรือทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย